สวัสดีค่ะ อ่ะเร็วต่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเล็บสวยๆเนาะ
ใช่วันนี้
ใช่
อะไร
เป็นเวตาลเป็นเวตาลวันนี้
ตา
แต่ยังไม่100%ตอนนี้แค่ 10%อยู่ครับ
ไปถึงสติ
ใช่ อะไรครับเนี่ย หมายถึงร่างเวตาลครับ ยังไม่ครบ100%เส้นเลือดนี้เมคอัพด้วย ร้อนด้วยอะ
นอนด้วยเหรอ
ถึงได้แบบนี้
ทำไมถึง
ร้อนอกร้อนใจอะไรเงี้ย
ร้อนเงินด้วยหรือเปล่า
ไว้ไปไล่ ฮรึฮรึ
ต้องวอร์มเสียงด้วยเหรอ
ต้องวอร์มเสียงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพูดไม่ได้ขึ้นมา โอ้ย
ยัง
ยานเนาะ กระยานเนาะ
คืออยู่นะ
คืออย่าง
คือยัง
โอ้ยน้ำตาตก
เอากระดาษทิชชู่มา
น้ำลายฉอก ผมไม่พูดไม่พูด
ทำไมรีบใส่จังเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
แอบไปก่อนครับแล้วเดี๋ยว
เปล่าครับต้องให้เห็นตัวลงเลย
อันนี้เองไม่ต้องเงยขึ้นมาด้วย
ต้องลง
เออลงไปเลยนอนไปเลยนอนลงไปเลยแทงไปเลย
ตัว
เออ
บิดตัวขวานี่
ได้เห็นสองตา ตอนนี้ได้อยู่ครับ